สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ เดี๋ยวนี้ผมช่างเจมส์จากทางร้าน JKT นะครับมารีวิวส่งงานให้กับคุณเทพไทยนะครับท่าแซะจังหวัดชุมพรนะครับผมออเดอร์เข้ามาเป็นตัวท็อปนะครับพอดีตัวท็อปหน้ากากสีทองหมดนะครับก็เลยคุยกับลูกค้าว่าเดี๋ยวผมใส่หน้ากากตัวสีเงินมาให้ก่อนนะครับผมก็เดี๋ยวก่อนที่จะจะส่งนะครับมา test รีวิวกันสักนิดหนึ่งนะครับตัวนี้มี cross ในตัวด้วยนะ
เธอเป็นลูกสาวผู้ใหญ่ ตรวจท้องที่มาหลายปีหูจักบางใจ เที่ยวแวะบ้านผู้ใหญ่กินต้มไก่ประจำประจำ
แหลมนะครับกลางแหลม โอ้
มาวันหนึ่งตำรวจต้องปวดกะโหลกทหารบกนั่งคุยแล้วกับแม่งามคำยศร้อยโทดาวเขาโกก็แห้งดำดำไม่ทักอ้ายสักคำเธอชอบทำตำตาตำใจ ตำรวจไทยต้องเจ็บปวดรวดร้าวก็จริง เจ็บใจจริงเพราะอยากเห็นปืนลั่นไส้ ทหารหนุ่มมาเวียนเธอก็เปลี่ยนใจ เก่งแต่จับผู้ร้ายจับหัวใจเธอบ่ได้เลย
เรายิ่งปรับขึ้นนะครับความถี่ก็จะแข็งขึ้นนะครับ
มาวันหนึ่งตำรวจต้องปวดกะโหลกทหารบกนั่งคุยกับแม่งามคำ
power ตัด
ยศร้อยโทดาวเขาโกก็แห้งดำดำไม่ทักอ้ายสักคำเธอชอบทำตำตาตำใจ
พอความถี่ความถี่สูงขึ้นมันก็จะกินไฟขึ้นนะครับ นะครับผมก็จะกวาดหาความถี่ได้เลยว่าอยากได้นุ่มอยากได้แข็งอยากได้ลูกอืดลูกลูกโตๆแล้วเนี่ยก็ปรับได้เลยนะครับก็แล้วแต่ลูกค้านะครับผมอยากได้แนวประมาณไหนนะครับปรับหาได้เลยนะตัวนี้ราคาอยู่
เก่งแต่จับผู้ร้ายจับหัวใจเธอบ่ได้เลย จับหัวใจเธอบ่ได้เลย
สามพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมโอนเงินจะส่งให้ฟรีนะมีประกันพังซ่อมฟรีตลอดใช้งานนะครับขอแค่สติกเกอร์ประกันยังอยู่นะครับนะตอนนี้นะครับของมีพร้อมส่งนะแต่ว่าต้องรอหน้ากากนิดนึงหน้ากากน่าจะมาอาทิตย์นี้แหละนะครับนะกำลังเร่งให้อยู่นะครับลูกค้าท่านไหนสนใจก็แจ้งเข้ามาได้นะครับผมขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ